ร้านนิยมยำครับโดยพี่เบิร์ดนะฮะ ร้านเก่าเวลาเดิมแต่เปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อร้านใหม่นะร้านนิยมยำอะ มีความหมายไหมพี่เบิร์ด ความหมายคือ
ไม่มีครับผม
อันนี้ตั้งเอง
เมาครับตั้งตอนเมาครับ
วันนั้นตั้งตอนเมากินเบียร์สองขวดนึกได้เลยชื่อนิยมยำดีกว่าก็เลยเอานะ <laughs> ฮะ
พอดี
เขาบอกว่ายำข้าวโพดเอ้ยไม่ใช่
เพื่อนสนิทชื่อนิยมครับ
เพื่อนสนิทชื่อนิยม
ไม่เอามะม่วงไหม
ก็เลยใส่คำว่ายำไปอีกเพราะตัวเองขายยำก็กลายเป็นนิยมยำโอ้โหง่ายจังเลยนะฮะนี่ครับ วันนี้นะฮะเมนูนะฮะ
เอาไม่เอามะม่วงพูดผิด ได้
ปูกุ้งหอยแครงลวกนะฮะ มาดูพี่เบิร์ดยำนะ ก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะฮะ น้องโจอยู่ด้านนี้นะครับ สองคนช่วยกันนะ
ปูกุ้งฮะ
ปูกุ้ง
เจน
กุ้งแข็ง
หอยแครง เผ็ดน้อยล้าได้
ไม่ได้มาหลายวันพี่เบิร์ดลืมแล้ว
พี่เบิร์ด
พอดีหนูย้ายบ้านมาอยู่ตรงนู้นแล้วไม่ได้มาบ่อย
เผ็ดน้อยนะจ๊ะ
ได้
เอาแต่ข้าวโพด นี่ก็เยอะนะนี่ก็กินเยอะ
แล้วก็อะไรต่อครับ
แล้วก็น้ำตาลปลาร้าได้นะคะ
ปลากรอบ อ่าอันนี้ของเขายัง
สี่
นี่ก่อนสิ
อีก
อ๋อเอาอีกอันนึงปลากรอบไก่ยอเยอะ
ปลากรอบไก่ยอเยี่ยวม้า
แต่โยหันไว้ห้องยัง
คะ ค่ะ ก็คือ เดี๋ยวนะคะไข่เค็มสอง เอ่อปลากรอบสองปลาร้าสามไหมคะหนึ่ง
ไก่ยอของเขาไก่ยอไก่ยอเยี่ยวม้า ไก่ยอเยี่ยวม้าประกอบมันแยกต่างหากอยู่แล้ว ไก่ยอเยี่ยวม้า ปลากรอบ ไม่เอามะม่วง เอาเอาข้าวโพดอย่างเดียว น้องโจเอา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 ข้าวโพดให้เขาหน่อยเขาไม่เอามะม่วง
อ่ะข้าวโพดอย่างเดียว
นี่มาด้วยกันนะ ขนมจีนสองถุงด้วยนะจ๊ะ
ขนมจีน
ขนมจีนสองถุงด้วยใส่เข้าไปด้วย
ไก่ยอกับ
ไก่ยอเยี่ยวม้าครับ
เผ็ดน้อยปลาร้าได้
เผ็ดน้อยเนาะเผ็ดน้อยละได้ เยี่ยวม้าอยู่ไหนเอ่ย ยังไม่เห็นเยี่ยวม้าเลย
เยอะมาโจ
ใส่เยี่ยวม้าให้หน่อย
มีอยู่ครับ
อ๋อใส่ต่างหาก
ครับผมแยกไป ก็
น้ำยำไม่ล้างหนึ่ง
น้ำยำไม่ล้าง
เชิญข้าวยังครับ
อ๋อทานแล้วครับ
มะเขือเทศสอง
น้ำยำไม่ล้าแล้วอะไรอีก
แล้วก็น้ำยำมาได้สาม
น้ำยำล้าได้สาม อ๋ออันนี้น้ำยำสดก็มีขายนะที่ที่ร้านนิยมยำนะครับโดยพี่เบิร์ดนะแต่แต่เป็นขวดก็ยังมีอยู่นะ
ครับผม
สั่งได้ทางไหนเพจ
นิยมยำครับ
ทางเพจนิยมยำนะฮะก็ inbox เข้ามานะฮะ แล้วก็สั่งเขียนที่ที่อยู่นะโอนเงินมาครับ
สอนน้องหัดหัดทำ โจจะได้ไปทำหน้าที่อื่น
ใส่เยอะมาหนึ่งนะ
นี่ มาลองหัดดู มาลองหัดดู ทำนะจากอย่างนี้นะ
สามถุงสามถุง
นี่
นี่พี่เบิร์ดสอนพี่เบิร์ดสอน ต้องทำด้านขวาง
นี่พองๆนะ
ด้านขวางปุ๊บ
ด้านขวางเราก็หมุนลงมา แล้วก็พับ
นี่เอ้ยพองเลยนะเห็นไหม เก่งเว้ย
สามร้อยหกสิบค่ะ
เด็กใหม่ครับ
แค่นั้นเองง่าย
อืม อ่ะเดี๋ยวลองดู
ๆลองดู น้ำยำน้ำยำ
เอา ลอง
มาลองดูมาลองดู
สามร้อยหกสิบสี่
ลองทำดู
เดี๋ยวทำไม่ได้จะตีมือทำไม่ได้จะตีมืออ่า
เออ
หมุนเข้าไป
นี่ค่ะ
อันนี้เขาไม่ได้ยำนะฮะเลยไม่ได้ใส่ถุงมือนะโอเคปุ๊บ
เออ
พริกใส่รวมไหม
ปั๊บปุ๊บปั๊บอุ้ยได้แล้วนี่
เออ
ใส่
นี่
เห็นไหม
รวมเลยไหม
อ่าหมุนหมุนเออนั่นแหละ ได
หมายถึงว่า
้
ใส่รวมทุกอย่างเลยไหมคะ
ยางยาง
หรือว่าแยกอย่างละ
มือไม่ต้องสั่นมือไม่ต้องสั่น <laughs> อุ้ยที่เราก็พองดีเหรอเออโอเค เดี๋ยวจะเดี๋ยวทำเก่งแล้วจะพาไปขายข้าวแกงที่ตลาด มาแล้วลูกค้ามาแล้ว ยำยำสดกับน้ำยำเอ่อในขวดอันไหนอร่อยพี่เบิร์ดหรือเหมือนกัน
พอๆครับ
เหมือนกันเนาะ
ได้กันได้เหมือนกัน
ใกล้เคียงกันแต่ขอให้อยู่ในอุณหภูมิที่เย็นนะอย่าให้มันโดนความร้อนนะฮะห้ามเด็ดขาด
อยู่ที่สองร้อยค่ะ
นิยมยำนะฮะ เพื่อนชื่อนิยมนะฮะแล้วพี่เบิร์ดขายยำ ก็เลย
มั่วดิพี่
อ้าวก็คุณบอก <laughs> เพื่อนชื่อนิยมแล้วก็พี่เบิร์ดเขาขายยำก็เลยกลายเป็นที่มาของชื่อร้านนิยมยำนะฮะ
สวัสดีครับ
หกเลย
สั่งได้เลยครับว่างพอดีเลยจ้ะ
กุ้งสุก ค่ะ ใส่ถุงนะคะ
เดี๋ยวผมขอโทษด้วย
ได้
กุ้งสุกกุ้งสุก
ปลาร้าได้
เผ็ด เผ็ดปานกลาง
ปลาร้าได้นะครับ
ปลาร้าได้ ร้อยห้าสิบค่ะ
ต่อไปเป็น หมดแล้ว
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
เอาเมื่อกี้ถ่ายมีแสงเหรอ
มีแสงพี่
โอ้โหลืมปิดแฟลช
นี่นี่ก็ยังเปิดอยู่เนี่ย
อ่าไม่เป็นไรจะได้สวยๆวันนี้พี่เบิร์ดมีกั้งนะฮะ กั้งจากลุ่มน้ำลึกนะฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
มันจะเป็นเขาเรียกว่ากั้งกั้งเล็กนะ มันมีเนื้อไหมพี่ข้างใน
มีครับผม
มีเนาะ มันเป็นสายพันธุ์เล็กนะ ใหญ่กว่านี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีแล้วพี่มันก็มีแบบ
มีขนาดอย่างนี้
ครับปะปนกันไป สั่งมาจากประจวบครับเนี่ย
เนี่ยนะ
ครับ
โอ้โห
ให้พี่ที่อยู่ประจวบเขาเอามาให้
ทางรถทัวร์
ใช่ครับ
บางคนก็ชอบกินนะกั้ง
แต่คนกระบี่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ฮะ
เหรอ ไอ้ที่ทิ้งนี่คืออะไรฮะ
มันไม่ค่อยมี
มันนี่ไม่ค่อยมีเนื้อก็ทิ้งไปอ๋อต้องคัดด้วยนะไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ทุกตัวนะกั้ง
เนื้อ
กำไรค่อนข้างน้อยนะ
ใส่ถ้วยนะ
แต่พี่เบิร์ดเขาขายเพราะว่าเขาเอาใจลูกค้านะ ก็มีของครบนะฮะ พี่เบิร์ดนี่ถ้าเกิดเขาไม่อาบน้ำไม่หล่อเขาไม่ออกมานะ
ปลาร้าได้นะครับ
ร้านได้ ยำกั้งดอง
ไม่เอาไปวางไว้บนโต๊ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ๋อใส่แบบนี้เลยเหรอ
ค่ะ
เอา take away take away
Take away take away อ่า อย่างเดียวครับ
อย่างเดียว
ยำกั้งดอง แซ่บๆโดยร้านนิยมยำ พี่เบิร์ดนะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ชื่นชมคลิปยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกับช่องของผมด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ